สวัสดีครับมาพบกับผมนามช่างเอตบ้านนะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะพาเพื่อนมาดูในการตั้งปิดและตั้งเปิดนะครับห้องแอร์ Turbo Cool นะครับนี่นะครับ รุ่นนี้นะครับ รีโมทเป็นแบบนี้นะครับ เราก็จะมาดูอยู่ที่ สองปุ่มนะครับ ปุ่มเลื่อนอุณหภูมิขึ้นและลงนะครับเพื่อจะเลือกเวลานะครับแล้วก็ปุ่ม timer นะครับ ก่อนอื่นนะครับถ้าเราจะ เอาตั้งเปิดก่อนนะครับสมมติว่าแอร์ต้องปิดอยู่นะครับอยู่อย่างนี้นะครับ เราก็กดที่ timer เลยนะครับ เห็นไหมครับกดที่ timer ก็จะกระพริบนะครับ timer จะกระพริบนะครับเราก็เลือกเวลานะครับ นี่คือลง เวลาก็จะ ขึ้นลงทีละ ศูนย์จุดห้า นะครับก็คือครึ่งชั่วโมงนะครับนี่นะครับ เราก็เลือกหาเวลาได้เลยครับเดี๋ยวผมจะกดไปเรื่อยๆเวลาก็จะ เพิ่มเรื่อยๆนะครับทีละ ศูนย์จุดห้า ครับถึง สิบชั่วโมงนะครับหลังจากนี้ก็จะเป็นทีละหนึ่งชั่วโมงนะครับ ถึงได้ถึงยี่สิบสี่ชั่วโมงเลยนะครับนี่นะครับเห็นไหมครับ นะครับถึงยี่สิบสี่ชั่วโมงเลยนะครับเริ่มที่ ศูนย์จุดห้า สมมติว่าเราจะตั้งเปิดอีกหนึ่งชั่วโมงเปิดแอร์นะครับทั้งนี้ทั้งนั้นเราต้องเอาเบิกเบรกเกอร์แอร์นะครับขึ้นไว้ตลอดเวลานะครับนี่ครับเราก็กดที่ timer อีกรอบนะครับ ถ้าเราไม่กดนะครับก็จะเป็นการยกเลิกอัตโนมัตินะครับ นี่นะครับ เอาใหม่นะครับ สมมติว่าเราจะตั้งเปิดที่อีกสองชั่วโมงเปิดแอร์นะครับเราก็กดที่ timer เพื่อยืนยันนะครับ เห็นไหมครับติด แสดงว่าที่คอยล์เย็นรับคำสั่งจากรีโมทแล้วนะครับนี่นะครับนำมาดูสัญลักษณ์เห็นไหมครับ สัญลักษณ์ที่รีโมทก็จะขึ้นว่า ตรงนี้นะครับ timer on นะครับ แต่ถ้าเราจะยกเลิกนะครับ เราก็จะกด ที่ timer อีกรอบนะครับแล้วสัญลักษณ์ตัวนี้ก็จะหายไปนะครับกดที่ timer นะครับ เห็นไหมครับติด ก็จะหายไปนะครับ มาดู กรณีที่เราจะ ปิดแอร์นะครับปิดแอร์ก็ต้องเปิดแอร์ก่อนนะครับ สมมติปิดแอร์นะครับสมมติว่าเราเปิดใช้งานไปนะครับเราต้องการจะ ตั้งปิดนะครับเราก็กดที่ timer อีกนะครับ เห็นไหมครับ timer off ก็จะกระพริบขึ้นนะครับนี่ครับกระพริบขึ้นนะถ้าเราไม่ทำตามเวลาก็จะยกเลิกอัตโนมัตินะครับ เห็นไหมครับยกเลิกเราก็ กดที่ timer อีกรอบนะครับ timer off ก็กระพริบเลือกเวลาสมมติว่าเรา ใช้งานแอร์ไปนะครับต้องการอีกห้าชั่วโมงปิดแอร์นะครับนี่ครับ ห้าจุดศูนย์ เราก็กดที่ เลือกเวลาเสร็จเราก็กดที่ timer อีกรอบนะครับ เห็นไหมครับ timer off ก็จะสำเร็จนะครับ ที่รีโมทก็จะขึ้นคำว่า timer off นะครับ คืออีก ห้า ชั่วโมงแอร์เราก็จะปิดนะครับ ถ้าเราจะยกเลิกครับเรากดที่ timer อีกรอบนะครับ เห็นไหมครับ คำว่า timer off ที่ใต้องศาบอกอุณหภูมิ ยี่สิบหก องศาก็จะหายไปนะครับ นี่นะครับ ครับสำหรับในการ ตั้งเปิดและตั้งปิดของ Air Turbo Cool ก็มีเพียงเท่านี้ครับ เพื่อนๆท่านใดมีอะไรสงสัยก็คอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์เพื่อให้กำลังใจในการ ทำคลิปต่อๆไปด้วยครับ ครับ สวัสดีครับ